อันหนึ่งน้ำ เกิดอะไรขึ้น เกิด
ตรงไหน
ท่อชมพู
มึงไม่บ่งออกอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
มึงไม่บ่งออกอ่ะ
คดยังไงไอตัวนิ่มเลย
เดี๋ยวลงไปชุดนี้ ต้องซื้อกางเกงขายาวใหม่ละไอ้นี่ชอบหลุดตูด
เช้าวันที่2ของการ
ไปไหนแล้ววะ
ลาดตระเวนค้างคืนนะครับ เมื่อคืน
เฮ้ยนั่นมันที่จับนี่เหรอ
อากาศหนาวครับ ช่วงหัวค่ำเมื่อคืนครับ จอยกับ วัดนะครับไป ดำน้ำ ยิงปลากัน ที่อ่างเก็บน้ำเจ้าใช่
อ่างเก็บน้ำต้องลงไปข้างล่าง
นี่ครับเมื่อคืน
เชือกติดเชือกอีกแล้ว
การไปดำน้ำยิงปลานะครับ เมื่อคืนที่ว่าเอาเหล็กยิงปลามาด้วย ปลานิลตัวใหญ่ กับข้าว อีกมื้อของพวกเรา ใจนะ
อีกมือ ประหยัดได้อีกมือ
จะได้ไอ้ยี่สิบกว่ามาแล้วนะ
ช่วงนี้งบประมาณน้อยครับ ก็ อะไรที่หากินได้ก็หากินกันไปก่อน ผักหาปลา นะครับเพราะ
เชือกเชือกสองเมตร
ปลาที่อ่างเก็บน้ำเยอะนะจ้อยเนาะ
เยอะ
เยอะ
แต่ต้องใช้ความสามารถ
เป็นไงมันป่ะเรา บอกแล้ว มันว่าเมื่อมา
ดีว่ะ
สะเดาอะไรอินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย อันนี้ฟิลิปปินส์ โอ้โหเห็นตอนนี้ออกมันว่า
ลองท้องหน่อยเดียวพอ อะไรไม่เค็มวะวัด สารนี่ไม่เค็ม ใส่เกลือขนาดนี้ไม่เค็ม
ไม่กินเปลือกไหม
บางคนมันกินในเนี้ยเก็บมันกินได้ไง
ว่าไหน ก็ให้ลอกออกเลยไม่ยาก
เกลือยัน
ออกง่าย
เออดึงออก บางคนมีสูตรก็ผสมแป้งทา แป้งกับแป้งมันกับแป้งนี่นะ
แป้งมัน
ทา
ไปเดิน เดี๋ยวพวกหมูป่าที่เรียนหัว
พอจะเดินติด ลำธารนี้ไปเรื่อยนะครับจนไป เจอกับน้ำตกนะครับ จะขึ้นไปหาน้ำตกเดียวนะครับวันนี้ สบายๆครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตัดขึ้นยอดเขา
เรียน ที่ได้ เดี๋ยวพูดไปได้ลูกก็ลองโพได้นะ ลูกก็ลองโพแล้วไป นี่เลยเดินไปหาขึ้นให้กับฟัก
อันนี้ก็ระหว่างทางเราเดินมาแล้วก็เจอต้นไทรต้นใหญ่นะครับ ภารกิจเรานะครับก็ไม่ใช่ว่าลาดตระเวนอย่างเดียว เจอพวกต้นไทรต้นไม้ รอยเท้ารอยตีนสัตว์แล้วก็วัดนะครับก็จดบันทึก ตัวระบบนิเวศเลยนะครับว่าในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบมีอะไรบ้าง นะแล้วก็เจอต้นไทรแล้วก็ จะวัดขนาดนะครับก็จดบันทึกไว้ นี่ครับต้นใหญ่มากครับ เป็นหน้าที่นะครับ
กล้องครับ
อยากจะด้วย
150
เดี๋ยวถ่ายรูปนะ
หนึ่งเส้น หนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นสี่เส้น
เดี๋ยวจะ
150
ถ่ายรูป โอเค อ๋อ
สี่เส้น
เดี๋ยวนะพี่โอ้ยยังไม่ทันเลยได้เลย
150
ไม่ใช่
เดี๋ยวนะพี่
เส้นละ150อ่ะสี่เส้นอ่ะ
6 เมตร
600
โอ้โห
หนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นสี่เส้นอ่ะ
เฮ้ย
600
600ต้องมีเกินอ่ะ
110ก็ได้
ความสูง 3,000
30 เมตร
3 ไม่เอา
นะ นี่เราก็วัดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินทางต่อ อาจารย์ลูกไทรใช่ป่ะ
ใช่
เปิดมาดูดิ มาดูลูกไทรนั่นเนี่ย
นกกระรอกอีเห็นบาง
แล้วก็เก็บไว้หมดนะครับลูกไทรโอเค ไป
มาใช้ประโยชน์
ทางต่อ
ก็มีที่ ได้หนอนนี่ถ้าหนอนนี่นั่นหนอนไม่หรอก
ครับแต่เราก็จะ นี่ไปเรื่อยๆนะครับเจออะไรก็เราจะ วัดขนาดและจดบันทึกไปเรื่อยๆนะครับ
ช่วงท่าที่สอง
ถ้าเจออะไรที่เกี่ยวกับระบบนิเวศนะครับแล้วพวกสัตว์ป่าอะไรรอยตีนรอยเท้าอะไรพวกนี้ ก็เป็นภารกิจของ เจ้าหน้าที่นะครับที่ต้องทำอยู่แล้วนะครับ
กำลังสุกล่วงเลย
ต้นใหญ่ครับ
เนี่ยดุดดัวด้านเรียบร้อย
เดินทางกันต่อครับ
พาเด็กมาเดินท่ายที่นี่ทางมันเสีย แต่ถ้าเป็นหน้าเห็ดอะทางไม่เพียงขนาดนี้ นะ ไม่รู้เดี๋ยวผมไม่ค่อยเข้ามานานแล้วนะ แต่ว่าเข้ามาไม่ได้เสียที่อย่างนี้มันตรงนั้นแบบเป็นที่ พอเห็นกว้างนะ แต่นี่ทางมันเสี่ยง หรือว่าพาเด็กมาใช้ขึ้น ถ้าดูที่มันนี่เวลานักศึกษาไม่รู้ว่าอะไร เพราะที่มีส่วนผัก ไม่อยู่ตรงทางเสียไม่หลังทางเสีย เชื่อเลย ทางมันเสี่ยง
อืม
ผมลงทุนใช้ท่อนี้
โอ้
ไปก่อน
ไม่ไหว
<laughs>
คลาสสิกโจมตี
การสังเกตเถอะ
เฮ้ยไปที่ยอดเขานะเจ้า
โอ้
เดี๋ยวก็ปวดขี้ไป เจ้า ไปที่ยอดเขา เดี๋ยวก็ปวดขี้
อากาศลมเย็นๆครับ คืนอีกหน่อยหนึ่ง
โอ้ย มันลดท่อแล้วเว้ย ลดท่อเล็กลงได้ไหม
อืม
น่าพาเด็กมาเดินในลานนะ
อืม
เพราะว่าทางมันเปียก
มันสูงละ ไกลตีนน้ำตกนะจอนะ ใช่ป่ะ
ใช่ มันเป็นน้ำต่างพ่อ
น้ำพอดีนะ เดี๋ยวมัน ในวัดเราปะ
รสชาติ
อืม
มันมา อืม มัน ไม่กินบักเค็ม
ช่วงบ่ายครับก็พร้อมออกเดินทางนะครับ บ่ายนี้ก็ออกเดินทางกันต่อครับ คืนนี้ก็วันนี้ก็ บนยอดน้ำตกนะครับ เป้าหมายของเรา เย็นนี้ ขึ้นยอดแล้ว ไปหน่อยวัด ถึงแล้ว ถึงยอดแล้วเว้ย หน่อยหนึ่งวัด พักบนยอดนะ ยอดเขาสูงครับผม จอยได้มากัน จอย พักก่อนนะครับตรงนี้
โอ้ย ขอโทษเพื่อน
พักก่อนพักก่อน
แล้วก่อนเดี๋ยวค่อยลงไปเอา หมูป่า
พักกันสักครู่ครับ มาวัดมานิดเดียว ทำมันเหนื่อยดิ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวนั่งพักกันสักครู่ครับ ค่อยออกเดินทาง
ไม่มีเว้ย
เดินทางต่อครับ มองอะไรวะ
โถ่
อะไร
มาช้า
ฮะ
มาช้า
อย่าต่อใจกูล่ะ โอ้
คนหมดก่อน ไปเที่ยวที่ทางโลกเลย ไม่ลง มันเดินขึ้นมาสัญญาณวะ มีนะ ตรงนี้มี ลองไปเรื่องเขา เออตรงนี้มี ตรงหลังมี เดี๋ยวหามีไงล่ะ เนี่ยมีสัญญาณ
โอ้โห
ตรงนี้ก็ เดือดอะไร ก็นู่นไง นู่นน่ะ ไม้ออกไปครับมีต้นไผ่
ไม่ดูเลยทำไม
มันจะไป แนวนู้นเหรอ
แต่แล้วจะเอาตรงนี้นะนี่ดีกว่า นี่ครับบรรยากาศยามเย็นนะครับที่พักของพวกเรานะครับ นี่
พอแล้วมั้งจ้อย
<laughs>
เอาไอ้นั่นเป็นอย่างเดียวเหรอ
ไอ้ภาษาจักรพรรดิญี่ปุ่น
เนี่ยนะอย่างเดียวเนี่ยนะ
จักรพรรดิ
ไม่เลยอีกประมาณอย่างวะ
ผมก็เห็นมึงตั้งหน้าตั้งตา
มีนวลนี่
ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเสียไหม พรุ่งนี้แกงเลยวะ
จักรพรรดิ วัด
เอาไปญี่ปุ่น
ยังครับ
เอาเลย กินผักแล้ว วัดกินลูกเหนียงเหรอ กินไม่เป็นเลยเองเนี่ย เคยกินครั้งนะไม่ใช่ครั้งใช้สองไม่กลัวนี่ ผมว่าก็ไอ้ที่สตอดองเนี่ย เฮ้ยมีขายไหมแถวตรงนู้นผมบอก ไม่เจอ ข้างใต้ ไว้เลยว่าลมมันเปลี่ยนทิศไปเรื่อยๆเลย ไปนู้นมา
ลงเข้ามั่งลงห้วยมั่ง
เป้มีเกลือแร่มี กาแฟมี ยามีแต่ไม่ได้เอายานี่มา ยาตะคริว กลัวตะคริวขึ้นเหมือนกันแหละอากาศเย็นๆ